ครับน่าจะ ต้นปีหน้าได้รับชมกันครับ
จะฉีกบทบาทแหวกแนวอะไรยังไง
เรื่องนี้ไม่แหวกแนวฮะเรื่องนี้เล่นเป็นตัวเองเล่
ตัวเองเป็นยังไง
นก็สบายๆที่เล่นแบบนั้นไป
ช่วงนี้ก็แบบว่าสบายสบายเรื่องหัวใจก็สบายสบาย
สบายๆครับ
เมื่อไหร่จะเปิดตัวสักที
ไม่มันไม่ใช่คอนเซปต์ผมอ่ะ
คอนเซ็ปต์เติ้ลมันต้องเป็นยังไงจ๊ะ
คอนเซปต์ของเติ้ลก็คือใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายธรรมดาปกติแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยให้โลกรู้เพราะว่ามันคือปัญหาของคนสองคนบางที เรารักกันเราคบกันเราคุยกันเราเลิกกันบางทีมันอาจจะไม่ต้องบอกให้กันรู้
พี่เติ้ลกับแฟนกี่ปีแล้วคะ 2 ปี
ก็ประมาณ นั้นนะ
หรือว่าทางนู้นเขาแบบว่าไม่อยากให้เปิด
ไม่ฮะไม่ฮะก็เป็นธรรมดาของผมผมก็เป็นอย่างนี้ตลอด
เราผิดจากความรักครั้งก่อนหรือเปล่า
จริงๆความรักครั้งก่อนผมก็ไม่ได้เปิดด้วย
ผูกเคล็ดอะไรหรือเปล่าพี่เติ้ลถึงแบบกลัวใครไม่ก็เลยไม่
ด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายด้วยนะผมก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงเป็นหลักอยู่แล้วเวลาที่เราคบหาแล้วก็เปิดตัวไปสิ่งที่เสียหายมากกว่าก็คือผู้หญิง ก็ได้เสียหายมากกว่าเรา
อาจจะว่าเรื่องแบบ
มันไม่ใช่
มันไม่ได้
ใช่ครับมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วเรามา สาดโคลนใส่กันอะไรประมาณนั้น
แสดงว่ามีหลายๆคู่ที่แบบเติ้ลอาจจะจบ
ก็ประมาณนั้น
แต่เราได้ออกมาบอกกับสื่อบางครั้งเนาะว่าเราก็คบกับเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยได้พูดกับเขาไหมครับว่ามีคนมาถามอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีฮะอย่างสื่อก็ออกก็ดูครับ
เขาว่าไงรู้สึกไงบ้าง
ก็เฉยๆครับ
เขาเข้าใจใช่ไหมพี่ว่าอาจจะเผื่อแบบอาจจะเข้าใจเอ๊ะก็แบบไม่เปิดตัว
จริงๆถ้าน้อยใจน่าจะน้อยใจในการทำงานของผมมากกว่านะเพราะผมไม่มีเวลาแทบจะไม่ได้เจอกันด้วยซ้ำไปทำงานเป็นหลัก
เขาเข้าใจไหมคะว่า
เข้าใจครับ
แต่ก็มีเวลาว่างก็มี
ก็มีครับปกติเลย
ครอบครัว
ครอบครัวใคร
ทั้งสองครอบครัว
ไม่มี ทางคุณพ่อคุณแม่ของผมเขาก็เปิดโอกาสให้ผมเต็มที่อยู่แล้วไม่มีอะไร
อย่างเรื่องอายุที่ว่าโตกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจ
ก็ไม่มากถึงขนาดนั้น
ห่างกันกี่ปีครับ
โอ้โห ไม่มากหรอกครับ2 ปี
เราคบผู้หญิงที่โตกว่าเรารู้สึกว่ามันต้องปรับ
ก็ไม่นะถ้าคบคนที่โตกว่าเขาน่าจะมีความคิดที่ดีกว่าน่าจะผ่านอะไรมาเยอะกว่าเรา
มันลงตัวไหมคะ
บอกไม่ได้ฮะยังบอกไม่ได้ครับว่าลงตัวหรือไม่ลงตัวเพราะว่าอย่างครั้งก่อนก็คิดว่าจะลงตัวก็ไม่ลงตัวอะไรประมาณนั้น
มันเลยแบบยิ่งทำให้เราแบบอยู่เงียบๆไม่เปิดเผย
ใช่อยู่เงียบๆดีกว่า
มีผิดใจกันหรืออะไรกันบ้างไหมคะ
มันก็มีมันก็เป็นธรรมดาแต่มันก็ไม่ได้หนักหนารุนแรง
แต่วันนี้ก็ happy ดีเนาะ
ครับ
รักครั้งนี้มันต้องโตเป็นผู้ใหญ่เลย
จริงๆผมก็โตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะ
พี่เติ้ลไหนเห็นยังไงก็ยังไงมาเหมือนแบบพอเราไม่เปิดเรื่องแฟนอะไรเงี้ย
เป็นตุ๊ด
งงไหมงงไหมงงไหม
ไม่งงอะครับ
เออ
ฮามากกว่าเพราะว่ากิจกรรมที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใกล้เคียงความเป็นตุ๊ดเลยสักนิดนึงไม่ว่าจะเป็นยิงปืนแข่งรถขับมอเตอร์ไซค์
เออ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่า มันเหมือนเหรอ
เพราะว่าอาจจะไม่เคยเจอผู้หญิงก็เลยเอ๊ะตกลงแฟนผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่มีนะพฤติกรรมผมไม่เคยเบี่ยงเบนขนาดนั้นนะ
เออ เออ
เล่นหนังเล่นละครก็ละครบู๊ตลอด อะไรประมาณนั้น
อืมหรือจะแบบแป๊บแป๊บ
เมื่อวานนี้พอข่าวออกไปนี่เพื่อนๆกลุ่มนี่ผมมากันเต็มเลย ผมว่าใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
ตกลงผมเป็นใช่ไหม
อ่า
เออเพิ่งรู้ตัวอะไรประมาณนั้นเขาก็จับบ้า
อ่าเพื่อนแซวอย่างนี้เรามีตอบโต้ขึ้นไหม
ไม่ฮะผมก็เล่นเล่นต่อเลยใช่เพิ่งรู้ตัวเมื่อกี้
อ่า แล้วแฟนเราแซวบ้างไหมคะ
ไม่ครับก็อย่างที่บอกว่ากิจกรรมที่เราทำมันไม่ได้เข้าข่ายตรงนั้นเลย
เรียกว่าแฟนเรามั่นใจ100%
ครับผมก็มั่นใจตัวผม 100% ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ